เครื่องที่จะทำแซนด์วิชมีอัญชันด้วยแม่ชอบนะคะ แล้วก็มีผักที่เราเก็บมาข้างบ้านเมื่อกี้ แล้วก็มี กะหล่ำจริงแซนด์วิชเกาหลีก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ คือ ถ้าเป็นแซนด์วิชไทยอ่ะวิธีการของเขาทำน้ำสลัด ทุกคนรู้ไหม แม่ไปเห็นไข่แดงแล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็ เขา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
ไปค่ะทุกคนไปล้างผัก นี่เป็นกะหล่ำม่วงนะคะ มะเขือเทศ แครอทเหี่ยวๆ <laughs> แล้วก็วันนี้มีแตงกวาด้วย เดี๋ยวแม่จะไปทำ แซนด์วิชเกาหลี แล้วก็ไปให้อาหารน้องบลลิ่ง เดี๋ยวเอาผักไปล้างก่อนเนาะ มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยทุกคนปวดข้อเท้านะ เมื่อก่อนอะ ปกตินะแม่ก็จะกินไข่แล้วกินผักพวกนี้แหละ แล้วหลัง มันมีวันหนึ่งแม่ไปกินปลานิล เขาเรียกว่าอะไรอะ เผาเกลือ แล้วหลังจากนั้นก็ ปวดข้อเท้าแล้วก็บวม คุณพ่อก็เพิ่งเป็นเมื่อวานไปกินกุ้งมา แล้วเมื่อวานแม่ก็ไปกินกุ้ง เริ่มแก่แล้วเนาะ เริ่มเหนื่อยเมื่อก่อนเนาะ ออกกำลังกายทำงาน โอ้แบบสบายเลย มาแล้วจ้า อาหารพี่บอลลิง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ อยู่ใครอยู่ในนี้ โอ้ยไหนหมุนหมุนโชว์หนึ่งรอบค่ะ อีกหนึ่งรอบ กินไหม ทำไมคะ รอบเดียวเอง โอ้ยสองรอบ โอเคค่ะ กินได้เลย เอ๊ะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ของคุณพ่อ น้องกินเลยค่ะ เวลาคุณแม่อยู่ก็จะประมาณนี้แหละ แต่เขาก็จะไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่นะทุกคน และถ้ามีสมมุติว่ามีตัวอื่นมา หาเขามาเห็นเขาอย่างเงี้ย เครื่องที่จะทำแซนด์วิช เนี่ย หอมเนย ต้องใส่เนยไปด้วย เพราะว่าถ้าเป็นขนมปัง ฟาร์มเฮาส์เขาจะมีความหอมของเขานะคะ อันนี้เราจะมาใช้ รสหวาน เพื่อแต่งกลิ่นขนมปังนิดนึง แม่จะไม่ใช้น้ำสลัดหรือว่ามายองเนสแม่จะใช้เป็นโยเกิร์ต เพราะว่ามี ขนมปัง ชิ้นนิดเดียวนะกรอบแล้วก็หอมมากเลยค่ะแซนด์วิช อุ้ยเกือบไป ถ้าเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์มันจะมีกลิ่นความหอมของเขาอยู่ในตัว แต่ถ้าเป็นขนมปังทั่วไปพ่อซื้อมาเป็นขนมปังทั่วไป น้ำสลัดแม่ก็เป็น โยเกิร์ตค่ะ อันนี้เป็น รสผลไม้รวมมี จุลินทรีย์โปรไบโอติก เพราะว่าเรา กิน อย่างอื่นไม่ได้เหมือนเขาไง ต้องกินของพวกนี้แหละ มีอะไรบ้างคะ มีแตงกวา มีแครอท มีไข่ มีอัญชันด้วยแม่ชอบนะคะ แล้วก็มีผักที่เราเก็บมาข้างบ้านเมื่อกี้ แล้วก็มี กะหล่ำปลีสีม่วง วันนี้มีมะเขือเทศ เป็นสีแดง กินให้หลากหลายค่ะ แล้วก็มีนี่ แล้วก็มี ปลาทูน่าหมดแล้ว ขนมปังได้แล้วโอเค ไม่ได้ละ พอละ จี่ให้มันหอมเฉยๆ เราไม่ได้ให้มันสุก เพราะเราไม่มีเลย นี่ค่ะ เครื่องปิ้งขนมปังของแม่ ในนี้ทุกคน มันมีหลายแบบมากให้เราถอดประกอบ รู้สึกว่าแม่เคยรีวิวอยู่นะ ยี่ห้อนี้ก็ใช้ดีนะคะ มียี่ห้อหลายอย่าง ทำเป็นวัฟเฟิลก็ได้ แต่ตอนนี้เรามาประกอบร่างกันทุกคน ไปประกอบร่างกัน ก่อนที่ประกอบร่างเก็บผมนิดนึงทุกคน ใช้ผ้ากันเปื้อนด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ขนมปังพร้อม ของทุกอย่างพร้อม อยากให้เห็นตอนนี้มากเลย มันสนุกดีนะทุกคน ถ้าเราทำ แล้วก็เราทานด้วยมันก็จะมีความสุข หนึ่งคือ ไม่ได้เป็นอาชีพที่แบบว่าร่ำรวย หรือว่าเป็นอาชีพที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นอาชีพที่ ทำรายได้ให้เราเยอะแยะมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าวันไหนมีลูกค้าเราก็มีความสุขในการทำ ปกติแม่ก็กินอย่างนี้อยู่แล้วทุกคน อันนี้ค่ะ เป็นน้ำ ไม่ใช่ แม่จะไม่ใช้น้ำสลัด เพราะว่าแม่ ขับถ่ายไม่ปกติ เพราะลำไส้เราไอ้นี่ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะ เราผ่าตัดมา เราผ่านการ ลำไส้เราผ่าตัดมาไม่รู้กี่รอบ แม่ผ่าตัดคลอดลูก ผ่าตัด โดนฉก ผ่าตัด โอ้ เยอะมากไม่อยากจะบรรยาย มะเร็ง 5 ชั่วโมง ปัก เอาชิ้นเนื้อไปตรวจอีก ประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอาจจะไม่ได้ เนี่ยน่ารักไหม แต่แม่จะทำเป็นเท้าสูงๆ เพราะว่ากระดาษ เป็นกระดาษใหญ่ เราก็เอามาใกล้ชิดกัน เพราะมันเป็นขนมปัง ชิ้นเล็ก จะทำเผื่อคุณพ่อด้วย เพราะว่าเที่ยงแล้วค่ะ แตงกวา แตงกวานี่ก็เป็นแตงกวาบ้านเรานี่แหละ หมายถึง ตลาดที่บ้านเรา คุณยายอะไรเงี้ย พ่อไปตลาดปกติแม่ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่า ตื่นมาก็ เมื่อก่อนนะกินยานอนหลับใช่ไหมทุกคน มันจะตื่นสายอะ แล้วมันจะหลับสนิทมา สัก 2-3 วันแล้วที่แม่ตื่นตีห้า 2 วันแล้ว ตื่นตีห้า เอาปาดครึ่ง มีประโยชน์ด้วย จริงแซนด์วิชเกาหลีก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ มันคือ ถ้าเป็นแซนด์วิชไทยอ่ะ วิธีการของเขาทำน้ำสลัด ทุกคนรู้ไหม แม่ไปเห็นไข่แดงแล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็ เขาใช้ตะกร้อตี แล้วมันจะ รู้สึก แล้วก็เติม บางคนก็เติมสีอะไรเงี้ย คือถ้าเราทำกินเองอ่ะ อย่างน้อยเราเอาพวกโยเกิร์ต พวกนี้มันก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ พรีไบโอติก น่าจะโอเคกว่านะ วิได้หลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ย แม่ มันเป็นอันเล็กแม่ก็เลยทำ8 4 4 ใส่ทูน่า กินไม่หมดก็เก็บไว้กินได้ทานได้ ก็ของแม่จะทำชิ้นต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าสั่งแม่ก็จะทำ ถ้าลูกค้าไม่สั่งแม่ก็จะไม่ทำ ก็ของก็จะอยู่ในตู้เย็น แล้วก็ไม่ได้หั่นไม่ได้ทิ้งไว้ เพราะว่ากลัวว่ามันจะเสียค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขายอยู่ในเมืองนะทุกคนเนาะ ลูกค้าของเราก็คือลูกค้าขาจรค่ะ แล้วก็มีในแอป วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง แม่ก็เรื่อยๆค่ะทุกคน บางวันก็แฮปปี้ แต่ถ้ามีเรื่องให้ทุกข์ใจก็ จะบอกตัวเองเสมอว่าให้อดทน สักวันมันก็ผ่านไป บ้านที่แท้จริงเราไม่ได้อยู่ที่นี่ เรามาแต่ตัวเราก็ไปแต่ตัว เป็นเข้าใจไหม แต่ เราต้องมีความรับผิดชอบนะ เราเป็นพ่อแม่คนก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก เก็บสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก แล้ววันหนึ่งเขาจะได้ภูมิใจว่า พ่อกับแม่ก็ทำเพื่อเขาเนี่ย ไม่ได้ทอดทิ้งเขา อย่างที่แม่รู้สึก ตอนที่พ่อแม่เราทอดทิ้งเรา หมายความว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไร โตมาเราก็ทำทุกอย่างเอง ไม่รู้ดิ อาจจะเป็นวิธีการเลี้ยงของเขาแบบนั้นก็ได้ เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็ต่างมี ภาระหน้าที่ของตัวเอง เราก็ไม่ก้าวก่ายกันแล้วกัน เราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขแล้ว เขาอยู่แบบนั้นเขาอาจจะมีความสุขก็ได้ ใครจะไปรู้ โอ้โห เป็นคอนโดอ่ะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นมากเลย ตอนนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปให้หมด ยัดไปยัดไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ